ที่ส่งให้แฟน
ดอยชะโงกนะคะ เราอยู่บนยอดดอยนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ
แสงลำไร โผล่ขึ้นมาเห็นชัดเลย
ทางนี้น่าจะเป็นทิศตะวันออก แสงทองเริ่มขึ้นแล้ว
นี่เลย พวกเรา
ก็จะมีรถขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ บางคนก็มาตั้งแคมปิ้งข้างบน จะมี ร้านอาหารเนี่ยอยู่แค่ที่นับได้นี่ประมาณ4ร้านเองนะคะข้างบน แล้วก็ขึ้นมาตั้งแคมป์กัน แล้วก็มีส่วนที่ต่ำลงไป ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะบนยอดเขาชะโงกนะคะ ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวก็ ขึ้นมากันนะคะ เราก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศทั่วๆข้างล่างนั่นคือตัวเมือง เนี่ยคนแก่คนเฒ่าก็ขึ้นมากันได้นะคะ สวยไหมคะป้า
สวยจ้ะ ไม่เห็นเลยนะกล้องนะ
ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะนี่เขามาตั้งแคมปิ้งกันนะคะเป็นครอบครัวส่วนข้างล่างนี่ก็ มีรีสอร์ทนะคะมีรีสอร์ทก็ จุดพระอาทิตย์ฝั่งนี้น่าจะเป็นทะเลหมอกเขาบอกว่าแต่วันนี้จะบอกน้อยหน่อยแต่เป็นวันนี้วันที่25วันคริสต์มาสธันวานะคะ66คนก็จะมานอนตั้งแคมป์แล้วก็อาจจะมีแบบ รีสอร์ทเล็กๆนะคะนี่แหละค่ะที่อยู่ที่เราเห็นกันนะคะ เพิ่งจะมาหนาวได้ 2-3 วันนะคะ เพิ่งจะมาหนาวค่ะ ทุกทีจะยังไม่หนาวนะคะอันนี้เริ่มมาหนาวเราโชคดีว่าเรามาเที่ยวเชียงรายหลายจุดนะคะที่เชียงรายนี่ก็มีที่เที่ยวหลายที่ดอยช้างมูกนะคะผาฮีนะคะ สวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวง และตอนนี้กำลังมีงานนะคะครั้งที่10สีสัน ดอกไม้งามดอยตุงนะคะครั้งที่10ก็ยังมีเวลาได้มาเที่ยวกันได้นะคะมีโอกาสมาเพราะปีหนึ่งจะมี1ครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้าคนยังไม่มาก็ดูภาพนี้นะคะดูไปได้ ก็จะรอดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ปีนี้ก็หนาวจะหนาวน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ ถ้ามาก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาค่ะ บรรยากาศนี่นักท่องเที่ยวเขาก็ยังไม่ค่อยรู้ที่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เยอะนะคะ ยังไม่เยอะ เราโชคดีว่าเรามาเจอคนท้องถิ่นที่นี่ แล้วเขาบอกสนใจไหมเราสนใจเราเหมารถขึ้นมา3คันนะคะเพื่อน18คน โฟร์วิลนะคะคนที่นี่เขาก็ได้กระจายรายได้ออกไปนะคะมีรถแล้วเขาก็มารับส่งเราช่วงเช้าเดี๋ยวประมาณสัก 7-8 โมงเราก็ลงไปขึ้นรถทัวร์ ไปเที่ยวกันต่อได้อีกนะคะแล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพ เดือนมกราก็ยังมาได้กันนะคะ ช่วงปีใหม่ก็มาได้กันอยู่ นี่เขามากันหลายกลุ่มนะคะ
นี่ไม่ใช่กลุ่มเรานะ
แสงทองกำลังขึ้นแล้วเดี๋ยวเราเดิน รีวิวไปเรื่อยๆนะคะ สวยค่ะสวยรอกัน
ตรงนั้นก็ไปได้นะฮะ
พี่ถ่ายเป็นวิดีโอ อันนี้ลานสาวกอดนะคะ
อ๋อนี่ลานสาว
เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
เขาบอกว่าทุกจุดนี่สามารถที่จะขึ้นไปชมได้หมดเลย
มาพักเนี้ย ที่เป็นกระโจม
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าพี่ดาตรงนู้นน่ะ
สวยอ่ะ
ตรงนู้นน่ะ
เนี่ยอยากพักอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าจะพาคนญี่ปุ่นมาเขามาแล้ว
อ๋อค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ถามรถตู้แล้ว มาก็2 วันเนี่ยกำลังดี
นะ
พักชิวๆอย่างเงี้ย
ช่วงนี้กำลังหนาวๆนะมาได้เลยอ่ะ เดี๋ยวหมดหนาวแล้ว
เขาบินมาแล้วเนี่ยมาซื้อคอนโดเขาจะมาอยู่ถาวรเขาบอกเกษียณแล้วเขาชอบเมืองไทย
อ๋อ อ๋อ เมืองไทยบรรยากาศดี
แล้วอาหารถูก
ใช่ อร่อยด้วย
เนี่ยอยากได้ feel บ้าง
อันนี้เราจะขึ้นไปบนจุดชมวิวนะคะสามแผ่นฟ้า
จุดชมวิว 3แผ่น น่าดูนะ
ใช่ นะ เป็นหลังๆนะ
มาพักอย่างนี้ก็ได้
ใช่
ถ่ายให้เขาดูอ่ะเดี๋ยวเผื่อมาไอ้กระโจมนั่นก็น่า
กระโจมมันหนาวพี่ดา
เห็นลูกค้าบอกว่า พักแล้วนะพัก
เขาบอกว่าอย่าให้เกิน15 คน
อ๋อ เดี๋ยวหล่น
โจมนี่หนาวเหรอนู่นไม่
ก็ผัดกันเนาะ อ๋อสามารถขึ้นไปไม่ให้
มันต้องมีถุงนอนนะ มีถุงนอน
ต้องอุ่นๆนะ ถุงนอนอุ่นๆ
อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกเลยตื่นเต้น
<laughs> ใช่
ตื่นเต้นมากเลย
ดอยนี้เราเพิ่งเคยขึ้นเนาะ
จะมาดูทะเลหมอกนะคะ
วันนี้อาจจะบอกน้อยไปหน่อยนึงหมอก
ใช่ใช่แต่ท้องฟ้ากำลังสวยเลย
ใช่
เปลี่ยนฟิลนะคะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ได้เห็นแสงแรก แสงแรกรับพลังแสงแรกของวันใหม่
เดินดีๆนะ
ชักเอียง
เดี๋ยวดูแต่กล้องนะคะ
เนี่ยบ้านพักเขาเป็นแบบนี้
สวย เนี่ยน่าพัก
นี่นะคะ บ้านพักเขาเป็นแบบนี้
โอ้บ้านพักสวยอ่ะ
เห็นไหมคะ
หลังน่ารักน่ารักเลย
อันนี้บ้านพักค่ะ
เรา
เป็นรีสอร์ท
ก็ อยู่อีกจุ้มตรงนั้นอ่ะโอ้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ ถ่ายไว้พี่ค่ะ
เอาคุณยุ้ยหันมา
สะพานไม้ไผ่นะคะ
บ้านอยู่บนยอดดอย
ออดแอดออดแอดออดแอด
โอ้พี่
<laughs>
มาก่อนหนูเลย
หนึ่งสองค่ะ
คุณยุ้ยหันมาหน่อย
อ๋อเขากำหนดให้เดินไปแค่15
หันแล้วค่ะ
คน
โอเค ได้ฟิลบ้านด้วย
สะพานไม้
นี่ไง
โอ้มีดอกไอ้นี่นะพี่เต้ยเอ้ยเขาเรียกดอกอะไรนะพี่
เออ สวยอ่ะ
บัวอะไรบัวตอง
บัวตอง
ดอกบัวตอง ตรงนี้ก็ถ่ายเห็น
อ๋อน้องยุ้ยมาเหรอนึกว่าจะไม่
อ้าวมาแล้วเลย
มาแล้วค่ะ
มา
ยุ้ยไปถ่ายข้างล่างมา
ได้
ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยเหมือนดอกเก๊กฮวยเลย
นี่เดี๋ยวก่อน คนเยอะเดี๋ยวมันจะนั่น คนมันเยอะ
ไหนอะพระอาทิตย์ขึ้น
เดี๋ยวผมแนะนำสถานที่ให้นะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ
รอให้คนมา
ด้านนี้คือประเทศลาวครับ
อ๋อ
นี่คือประเทศพม่า
อ๋อ
อันนี้พม่า
อ๋อ
ครับ
อันนี้ประเทศพม่า
เนี่ย เห็นจากไฟดวงขาวนั่นคือพม่า
ขวาคือพม่านะคะ
ประเทศไทยเราอยู่ด้านนี้
ซ้ายลาว ตรงที่เรายืนอยู่ประเทศไทยนะคะ
ประเทศไทย ครับเป็นซับ ไอ้ที่เรามองเห็นกันเนี่ยเป็นฝั่งไฟเนี่ยเป็นฝั่งของประเทศลาว
ค่ะ อันนู้น
3 วันแล้วหมอกไม่ขึ้นถ้าอากาศเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สามารถขึ้นได้
ค่ะ
มันเย็นก็ไม่ได้ถึงที่ และมันไอก็เกิดไม่ได้ น้ำค้างก็ไม่เยอะ ถ้าความเย็นแค่นี้หมอกไม่ขึ้นแต่ถ้าไม่เย็นเลยปกติจะขึ้น
ระวังนะ
ใช่ครับ
ข้างบนนี่เขามีบ้านพักด้วยเหรอคะพี่ ขออนุญาตถามหน่อยค่ะ เผื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนมา
ครับ ครับ
ห้องเท่าไหร่คะเดี๋ยว
มันมีหลายราคา
ค่ะ จากราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นตั้งแต่1,500ถึงคืนละ6,000 7,000 ก็มีแต่อย่า6-7,000อย่าตกใจเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่จำนวนคน
ค่ะ
6-7,000นี่อยู่ได้ สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำ
อ๋อค่ะ
อยู่ได้ 14-15 คน
อ๋อรวมๆกันนะ
นะ
เพื่อนมาหลายคน
ครับ ยิ่งบ้านหลังน้อยยิ่งจำนวนคนน้อยยิ่งบ้าน จะดีดขึ้นหน่อยแต่ถ้าคนเยอะจะถูกลงราคาถูกลง
ค่ะ อ๋อค่ะ เพราะว่ามีชาวญี่ปุ่นอะเขาสนใจ
อยากจะมา
ชาวอยากจะมาเพื่อนพี่ดา
ที่จริงปกติถ้าไม่ใช่กรุ๊ปพี่ฝันนะผมไม่รับเพราะว่า
ก่อนว่ารับได้กี่คน
เห็นไหมฮะเขานอนอยู่แล้วเรามาถึง
คำนวณดิ คำนวณดิ
เดี๋ยวตื่นมาแขกด่าผมแน่
ข้างหลังนี่เป็นคนบ้านอันนี้เป็นบ้านพักหลายราคานะคะ
ผมเป็นเจ้าของที่นี่
พี่เขาบอก
แล้วพี่ฝันก็รู้จักมานานด้วย
ฝั่งนู้นฝั่งพม่านะคะ
บอกว่า
ที่เรายืนอยู่นี่แผ่นดินไทยนะคะ
คราวที่แล้วมาใช่ไหมฮะ
ตรงนี้เป็นสามแผ่นดินนะคะ
ก่อนโควิด
ส่วนฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวค่ะ
เคยมา
ด้านหลังพี่ผู้ชายคนนี้นะคะ อยู่ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว อันนี้มีสะพานไม้ไผ่ด้วยนะคะ
อันนี้ฝั่งลาว
อันนี้เป็นดอกบัวตองค่ะสวย
อันนี้กิ่งโลมันถ้าขึ้นไปจะสวยมาก ที่เป็นบ่อน
บินมาตรงนี้ดีกว่าตรงไหนก็ได้เอ้า
ออกข่าวบ่อยๆว่าเจ้าเหวยเจ้าเหวยนี่แหละ
แนวเขตที่ดินแค่นั้น
ถ้าอยู่ชายแดนเนี่ยผมไม่ระวังทหารนี่หยุด ถ้าเห็นตำรวจนี่คือจะมีกลัวนะแต่ถ้าเห็น
สวยพอมองตรงนี้เริ่มสวยแล้วนะ
คุณพี่ดาไม่เห็นว่า
พอเริ่มมีแสงเริ่ม
ใช่
เขาทำงานขนาดไหน
สวยแล้ว
เขาบอกแม่น้ำโขงกั้นระหว่างพม่า
จริงๆนะ เราเห็นผมเห็นเขาอยู่ชายแดนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเห็นนะเห็นทหาร
ที่เรายืนคือฝั่งไทย ส่วนอีกฝั่งนึงเป็นฝั่งลาวเขาบอก
พยายามอธิบายนะ
ยิงกันตัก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 อย่างนี้นะฮะถ้าได้ยินเสียงเลยเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไม่ไปละ
มีสองฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งพม่านะคะแม่น้ำโขงกั้น
แต่ทหารเนี่ยต้องวิ่งเข้าไป เฮ้ยไอ้พวกนี้มันไม่มีพ่อมีแม่มันไม่ใช่คนเหรอมันไม่ทำไมไม่กลัวตาย
บ้า
ยิงเข้าปากเลยไหม
จะเอาภาพนี้เหรอ
เออ
ไม่สวยเลยต้องยืนตรงนี้
ยิงเข้าปากไหม
ต้องยืนข้างล่างอ่ะมันติดนี่เอามาเดี๋ยวถ่ายให้ภาพหนึ่งภาพเดียวพอผู้ร้าย
คนนี้ยืนพอดีเลย
พี่คนนี้ยืนพอ
ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งพม่า
หันหน้ามา หนึ่งสอง ผู้ร้ายอยากถ่ายรูป
รับคิวผู้ร้าย
ชี้ไปอะไรเนี่ยฮะ
ชี้ไปแม่น้ำโขงแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ที่ให้ดูหมอก
ฝั่งนู้นฝั่งพม่า ฝั่งนู้นพม่า บอกพม่า บอกงี้ดิพี่ปาบอกพม่า ของยุ้ยวิดีโอ
อ๋อเหรอ ฝั่งพม่าฝั่งพม่า
พม่า
ใช่
น้ำ
พม่า
ไม่ใช่น้ำโขงเหรอ
ใช่
ก็น้ำโขงก็ลาวฝั่งลาวฝั่งพม่าเหรอ
ข้างหลังเราเป็นฝั่งลาวค่ะ
ข้างหลังเราอ่ะได้กี่คนดูเนี่ย
แต่มันแผ่นเหล็กนะ
เฮียคำนวณนี่น้ำหนักเราได้กี่คนมองดู
ตรงไหน
เขาบอกให้ไปได้แค่15คน
ไม่
ไปได้
เราก็อย่าเยืนผ่านเดียวกันดิเราอย่าเยืนผ่านเดียวกันดิใช่ไหม ต้องเยืนคนละ
รับได้เป็นร้อยป่ะ
จีน
ไทยแลนด์ลาว
มาเลเซีย
ยังไม่ถึงคิวเลยเว้ย
เอาไป
มันต้องมาทางนี้ก่อน
เอาแล้วเครื่องเดินแล้วนะ เดี๋ยวยุ้ยไปตักเองนะ เอาไป
พี่ก็กลัวไม่ได้พูด
ดอยชะโง้นะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ
ติดตามพวกเราได้นะครับทัวร์ปลา แป๋ว
Welcome to Thailand
จะพาไปทุกที่
เที่ยวไปตามภาษาเราค่ะ ภาษาของเรานะคะ <laughs> ไทยแลนด์ ผ่านไม้ไผ่นะคะ เราเดินไปข้างล่าง ข้างล่างก็มีวิวสวย มีดอกบัวตองสวยนะคะ นี่ดอกบัวตอง ดอกบัวตองนะคะ
สวยเห็นดอกแล้ว
ดอกบัวตองนะคะ ใครโทรมาวะพี่วิ อ๋อ พี่วิไอ้นั่นแล้ว พี่วิตามพวกเรา
เหรอ
ค่ะ
สายแล้วเนี่ย
ดอกบัวตอง
ค่ะดอกบัวตองเห็นดอกบัวตองด้วยดอกบัวตองนะคะ เยี่ยมเลย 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 ดอกบัวตองด้วย นี่ดอกเก๊กฮวย
โอ้เนาะใช่ไหมพี่ยุ้ยก็ว่าเหมือนแก๊กฮวยใช่ ดอกแก๊กฮวยเหลือง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่กำลังสวยเลย
ดอยชะโงกค่ะดอยชะโงก
เธอยังโอเค
ดอยชะโงก จังหวัดเชียงรายนะคะ
ค่ะ
สวยค่ะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ
ได้เลยได้เลย
ที่นี่ยังเป็น virgin อยู่นะคะ <laughs> ยังไม่ค่อยมีใครรู้ยังบริสุทธิ์อยู่เลย
แน่นอนแน่นอน เรามาเปิดบริสุทธิ์
<laughs> อ่ะจริงๆเนอะไม่ค่อยมีคนด้วยนะคะพูดถึงนะคะถ้าใครสนใจก็มานะ
ค่ะ ดีมากเลย อ่ะ น่าจะโอเคค่ะ เอ้ยอุ๊ยมีสองแถวด้วยเนาะ
มีสองแถวเมื่อเช้าเขาขึ้นมาส่งค่ะ
อืม
ผมเหอะ
ไปถ่ายรูปก่อน
เหม็นขี้ไก่ต่างหาก
ที่นี่8 โมงไง
อืม เขาเปิด
คือเขาจะปล่อยแกะตอน8 โมง
เออ
แต่ถ้าเราเข้าไปตอนนี้คือไฮไลท์ก็คือมีแต่ธรรมชาติ
ใช่
แล้วจะเอาไงดี
ออก
ออกเหรอ
ปะ เรากลัวคนที่รถเขารอไงคะโชเฟอร์ เพราะว่าเขาให้เวลาเราแค่8 โมง
เสียดายเนาะ
แล้วเก็บ
ประมาณ 8:30
เสียดาย อย่างนี้ต้องแบบ
เพราะที่เที่ยวเยอะเลยนะ
ใช่
แต่ถ้ามาพวกผมพวก ถ้าอย่างกรุ๊ปทัวร์เขา
คือ
เราไม่รู้ไง
จะไปแบบเป็นหลักๆนะ
พี่ปาที่จัดทัวร์เขาก็เกรงใจคนที่นั่น
เดี๋ยวเขาจะโวยเพราะว่าเรามากลุ่มใหญ่
พี่แป๊วเขาดูแลคนนึงแกก็อยากมาแกก็มาไม่ได้แกต้องดูคณะทัวร์ตรงนั้น
ครับ
อันนี้แกก็มาดูแลพวกเรา
อ๋อ
กลัวว่าพวกเราอยู่นานไงเรื่องทั้งเรื่องแกต้องมากำกับ
เสียดายนะฮะ
ค่ะ คือมันไม่มีอยู่ในโปรแกรมไง จริงๆแล้วเราต้องไปที่นู่นแล้วห้วยทรายขาวกับสีคำ
อันนี้เขาจะแวะไอ้นี่ด้วยงานดอกไม้เมืองหนาวด้วยมั้ง
อืมไม่ทราบเหมือนกันนะ
ผมเห็นเขาพูดนะ
แวะไม่ได้มั้งหรอก ดอกไม้ มันมีเวลาพอป่ะ
ดอกไม้เมืองหนาวตรง ริม
โอ้
วิวเยอะวิวเยอะ
เขาบอกมีลานดอกไม้
วิวภูเขาอันนี้วิว
บาน
ไม่เหมือนกันนะ
ที่ราบ กันเลยนะแบ่งเหมือนมีแบ่ง
แบ่งโซนกันเลย
ต้นไม้เหมือนภูเขาตรงนี้กั้นหน่อยเดียว นะเหมือนภูเขากั้นอยู่หน่อยเดียวตรงเนี้ย
ของเราประเทศไทยไง ของเราประเทศไทย